สวัสดียามเช้านะทุกคน ตอนนี้ประมาณตีห้าครึ่งนะครับ เดี๋ยวเราออกไปตกปลากัน วันนี้ฝนลินๆนะ อากาศดี ยังไงวันนี้เราไปตีปลาช่อนกันนะครับ และเหยื่อที่ผมใช้ผมจะใช้เป็นกบตัวนี้นะครับ เป็นกบ original ของค่าย King Frog นะครับ ตัวนี้เป็นกบใบพัดนะครับทุกคน ขนาดสี่เซนน้ำหนักสิบสองกรัมนะ เดี๋ยวยังไงเราเอาตัวนี้ไปลองตีปลาช่อนกันนะครับ ฝนลินๆเช้าๆนี้น่าจะกัดดีนะ ไป เดี๋ยวเรารีบขับไปที่อ่างกันดีกว่า ลุย
อยู่ครับผม อยู่ครับ แต้มแรกเรามาแล้ว ตามกัดซ้ำนี่เจอส่งแล้วครับ ดูเรียบร้อยโอเคแต้มแรกไซส์สวยด้วยทุกคน ไซส์มีสักครึ่งโลนะครับตัวนี้ กัดเป็นกบ original นะครับของค่าย King Frog นะตัวนี้ สี่เซนสิบสองกรัมครับตีไกลๆนะครับก็มาเนียนๆโอเคแต้มแรกเรามาแล้วครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บนะตัวนี้ ใส่ดีใส่ดี โอ้ย กระเพื่อมปะกระเพื่อมปะ มีตัวกระเพื่อมครับมันเราผิดเองครับตีเนียนเกิน เอา นี่เอาเยอะที่เดิมเยอะ อุ้ย มันกัดโดนไปแล้วนะเห็นไหมทุกคน เราเองครับ ที่เนียนเกินไป ผิดที่ฉันเอง สาตั้งที่ดีแล้วเนอะ ลองสับ ติดอะไรทางซอกนั้นดีจังเลย ตามมาลูก โอ้โหส่งด้วยผมส่งด้วยเป็นไง ผมส่งด้วย กบใบพัดเราก็ส่งนะครับผมโอ้โหเข้าไปเต็มโคเลยฮะนี่ อาจจะตกปลาแปลกๆหน่อยนะครับ โอเค อีกหนึ่งแต้มครับทุกคนตัวนี้ก็ไซส์รุ่นๆกับตัวแรกเลยนะ ไปเก็บต่อนะฮะ เดี๋ยวตัวที่สองไปแล้วนะครับ กัดส่งวัดนะครับกบใบพัดทำได้ ผมลืมบอกเลยอุ้ย ตัวนี้จะเป็นกบ original นะครับของค่าย King Frog นะครับผมสีส้มสมหวังนะครับ สี่เซนน้ำหนักสิบสองกรัมตีไกลดีนะ โอเควันนี้มีลมแต่ก็ พอได้ตัวอยู่นะครับ ตัวนี้ผมขอเก็บแล้วกัน ถ้าเกิดว่ากัดไม่โดนนี่ผมบอกตัวใหญ่เลยนะเนี่ยที่มันกัดแบบโต้มแต่ไม่โดนนะฮะ โอเค โอ้ยหลุด น่าจะไม่โดนตัวเหยื่อนะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เสียดายครับ ขาดเปิดไปแล้วด้วย